กับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อสันวัน มื้อนี้ ก็สิเป็นมื้อไอ้ ทำบุญตักบาตรอยู่โรงงานเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิปิดไอ้ สงกรานต์ ก่อนสิหยุดสงกรานต์วันที่ สิบเอ็ด ก็สิเป็นหยุดยาวเราก็มารอเตรียม ใส่บาตร เพื่อเป็น สิริมงคลเนาะพี่น้องเนาะ แมนแมนแมน เออพอดีพอดี
มาดามมาเซลฟี่ มาดามเซลฟี่มาดามอยู่มาไหลสด
ถ่ายคลิปอยู่ เธอเอาเอาโทรศัพท์ไอ้นุชเด้
โอ้บ่ได้เอามานำดอก
เหมือนโรงงาน เอฟ สอง มีสี่คน <laughs> เป็นตัวแทนได้นี่พี่น้อง <laughs> เป็นตัวแทนมาใส่บาตรนะคะเพื่อนๆทำงานค่ะ อันนี้เพิ่นออกมาแล้ว เฮาก็ไปเริ่มต้นอยู่พุ่นตัว เฮาห่อข้าวห่อน้ำอยู่ อันนี้ก็สิเป็นพระพระสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะที่ว่า นิมนต์มาทำบุญเนาะก็ทั้งหมดก็ เก้ารูป ก็เก้ารูปเนาะ
เราต้องเจอของสิบครบ
ครบอยู่
ขอบคุณป่ะบังป่ะ
ให้ ให้เขาเจ้าใส่ก่อน ให้เขาเจ้าใส่ก่อนเฮาก็จั่งไปใส่ทีหลัง โอ้ผู้อาวุโสใส่แล้ว เดี๋ยวไอ้ ก็สิได้ไปใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาถ่ายใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ไปใส่บาตรแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็กำลังสิย่างกลับ กลับไปโรงงานเนาะพี่น้องไปเฮ็ดงานต่อ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ เป็นคลิปทำบุญกลับบ้านสงกรานต์เนาะพี่น้อง เป็นประเพณีที่ ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดมาเนาะพี่น้องประเพณีแต่เก่าแต่แก่จั่งใดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย